เกิดพูดคำหยาบเราจะโดนปรับคนละหนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเราจะเอาเงินแค่แสนเดียวเหรอ
แน่ร้อนมากทุกคนร้อนร้อนร้อนมันทำไมมันร้อนอย่างนี้นี่ขนาดเปิดแอร์สองตัวแล้วนะ NESTEA สวัสดีค่ะทุกคนคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากักตัวอยู่บ้านกันแล้วก็อยากกินอะไรเย็นๆทำไงคะทำกินเองไปเลยค่ะตอนนี้เขาก็มีของให้เรามาทำกินเองที่บ้านได้สะดวกสบายออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเหมือนจะไหม้ซิลิโคนบนหน้านี่คือจะละลายไม่ได้นะคะทำมาแพงทำมาแพง <laughs> อยากกินอะไรมันชื่นใจออกไปกินที่ห้างก็ไม่ได้ตอนนี้ห้างไม่เปิดกลับมาจากข้างนอกพอกลับมาบ้านละลายก่อนไม่ได้กินอีกตอนนี้ก็เลยอยากจะกินอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆที่ทำเองกินเองอร่อยเองอย่างนี้ได้จะพาทุกคนมาทำเมนู NESTEA Mix Berry Popsicle อยากรู้ใช่ไหมทำยังไงไปดูกันเลย <laughs> นี่วันนี้จะพามาทำ challenge ไอวานคนคิดคอนเทนต์มา
Challenge อะไรวะ
ห้ามพูดคำหยาบลูกเพจเขาขอมาว่าเราไม่ทะเลาะกันสักคลิปได้ไหมไม่พูดคำหยาบกันสักคลิปได้ไหมขอแบบหวานหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไรของมึงอะไรของมึง
นี่ไงนี่ไงไม่ได้แล้วคุณสุทธิ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยมึงกูไม่ได้ห้ามพูดคำหยาบแม้แต่นิดเดียวคุณวริพรบอกว่าถ้าเกิดพูดคำหยาบเราจะโดนปรับคนละหนึ่งแสนปรับคนละหนึ่งแสนบาทหน้าร้อนไม่ได้แค่ร้อนอย่างเดียวนะร้อนเงินด้วยร้อนเงินด้วย
ผมร้อนเงินอยู่ด้วยช่วงโควิดรายได้ไม่ค่อยมีเลย
มันเบิกเงินไม่ใช่เงินใครนะเงินพิมรดาเองเงินพิมรดาเองที่เบิกออกมาให้ดูว่านี่เลยคือเงินเดิมพันของพิมรดาหนึ่งแสนบาทปึกนี้วันนี้พิมรดาจะมาทำเมนู
อ่ะ
NESTEA Mix Berry Popsicle ทำได้ที่บ้านง่ายๆอร่อยจนคุณจะต้องร้องคำอุทานออกมาคุณจะรับคำท้านี้ไหมคะคุณสุทธิ
อย่างนี้ผมก็เสียเปรียบอะดิทุกคนคุณมีเมนูมาแล้วคุณก็ทำแล้วคุณก็เอามาให้ผมกินกินแล้วถ้าผมอุทานออกมาว่าแบบเชดเด้เชดเด้อร่อยอย่างเงี้ยโดนอีกอ่ะก็ไม่แฟร์สำหรับผมดิ
กูว่ากูคิดมาแล้วนะมันไม่รู้ทันวะ
งั้นผมมีอีกเมนูหนึ่งทำให้คุณกินเหมือนกันคุณกล้ารับหรือเปล่าใช่ไหมทุกคนมันไม่แฟร์สำหรับผมแฟร์เปล่า
เนี่ยคุณจะมาปล้นเงินเขาเนี่ยพลาดอีกแล้ว
โอ้โห นี่ไงครับทุกคนเนี่ยมันคือโจรโจรในคราบของแฟนเรามันซ่อนตัวอยู่ในบ้านเรามานานซ่อนตัวอยู่ในบ้านเรามานานแล้วโจรในคราบของแฟนเราแต่เราเนี่ยตามจับมันไม่ได้สักที
จับได้แต่ทำอะไรไม่ได้แต่ทำอะไรไม่ได้
มาผมพร้อมรับคำท้าแล้วผมคิดเมนูหนึ่งออกแล้วว่าผมจะทำอะไรขอเวลาไปเตรียมตัวก่อน
แสนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขโมยเงินใหม่เดี๋ยวค่อยไปขโมยเงินใหม่ที่ตรงนู้นนี่มาก็ได้แล้ว
ผมว่าเผลอๆเงินพี่ด้วยซ้ำที่มันถืออยู่อะ
นี่ไปขุดเงินจากโซ่ไหนของเขามารวมกันหรือเปล่า
พูดเยอะเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยครับมา
มาเดี๋ยวเรามาทำเมนูแรกกันเลยดีกว่า <laughs> คุณพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
อุปกรณ์ง่ายมากๆเตรียมง่ายเวอร์มีแค่นี้เลยผลไม้นะคะตามใจชอบเลยใครชอบอะไรก็จัดมาที่ได้เลือกใช้นะคะก็จะมีพีชนะคะแอปเปิลก็กีวีสตรอเบอรี่นะคะต่อไปนี่เลยค่ะชา NESTEA Mix Berry นะคะได้เลือกใช้ชา NESTEA Mix Berry เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มทางเลือกแล้วที่สำคัญคือ low calorie เปรี้ยวกำลังดีหวานกำลังโดนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะก็ที่ทำไอติมนะคะง่ายมากทุกคนรอดู ฉีกลงไปเลยนะคะหนึ่งซองนะคะชงได้สองแก้วชงในน้ำเย็นเลยไม่ต้องไปต้มน้ำไม่เสียเวลานะคะทุกคนยิ่งชงในน้ำเย็นก็จะยิ่งสดชื่นสดชื่นแล้วก็พักไว้ก่อนพักไว้นะคะ
พักให้เขากินได้
อย่าเพิ่งยังไม่กินทำผลไม้นะคะง่ายมากขนาดนี้
จะบอกว่าถ้าวันนี้ได้มาทำเมนูอะไรทุกคนก็น่าจะทำได้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าไม่มีปัญหา โอ้คุณคุณทำเป็นหรือเปล่า
อย่ายั่วโมโหค่ะคุณสุทธิ
คุณ เฮ้ยลืมไปทุกคนในมือมันถือมีด
โอเคเราจะหั่นแอปเปิลให้เป็นแว่นบางๆนะคะแว่นบางๆก็พอใครชอบอะไรใส่อันนั้นใครอยากใส่ขนุนก็ใส่ไปใครอยากใส่ทุเรียนก็ใส่ไปต่อไปก็คือสตรอเบอรี่นะคะ มาทุกคนอันนี้ได้จะทำผลไม้หนึ่งรสต่อหนึ่งช่องเพราะว่า NESTEA เป็น mix berry มาแล้วนะคะใครชอบแบบ mix ก็ mix เอาไป mix กันก็ได้
ช่องไหนแซ่บสุดพี่
ช่องสอดอ Style นี่แหละกำลังดีเลยทุกคนค่ะสวยมากเลยอะต่อไปก็เติมทา NESTEA mix berry เราไปเลยนะคะเห็นไหมโอ้น่ากินมากหอมมากเลยทุกอ่ะแล้วก็ปิดนะคะ
นี่หมุนอย่างนี้ดิเออ
เรียบร้อยนะคะนี่ไอติมของเราเดี๋ยวต้องเอาไปแช่เย็นก่อน
ประมาณสามร้อยหกสิบห้าวัน
ใช่หนึ่งปีถึงจะได้แดกหนึ่งปีถึงจะได้แดก
โอเค วันนี้เบิกมาเท่าไหร่นะ
สองแสน
แตกหนึ่งแสนไปแล้วครับ
เงินพิมรดาเองก็เนี่ย พวกคุณยั่วฉันอะ
ว่าอะไรบอกสามร้อยหกสิบห้า
มันเป็นความในใจของคุณที่คุณอยากพูด คุณอีกก่อนคุณก็มีความสะใจใช่ไหม
แตกหนึ่งครับวันนี้
อ่าเดี๋ยวไปแช่ก่อนนะคะทุกคน
โอเค อยู่ดีๆก็ได้เงินมาฟรีๆมีคนมาชวนเล่นเกมเอางี้วันนี้ครับผมจะใช้ของที่ได้มีเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วผมจะทำเมนู NESTEA Mix Berry บิงซู NESTEA Mix Berry บิงซูเออเรามาเตรียมผลไม้ในการที่เป็นเครื่องเคียงของบิงซูผมก่อน
อ่าแล้วคุณจะเตรียมผลไม้ก่อนเตรียมน้ำแข็งเหรอคะ
โหผมเตรียมตัวแล้วคุณผมบอกแล้วว่าขอเวลาไปเตรียมตัวก่อนผมทำไว้เผื่อสำหรับทุกคนเลยผมไม่ทำแค่สี่อันที่เอาไว้กินเองหรอกเลี้ยงน้องๆทุกคนด้วยกะทำเยอะกะทำเยอะ
แล้วรสชาติอะคุณรสชาติ
รสชาติก็ต้องอร่อยสิครับเพราะว่าผมจะทำให้ได้เนี่ยอุทานว้าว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 ออกมาให้ได้เลย
อย่างเช่นคำว่า
แน่ แน่จงมาสักเข้มเลย
หวีผมยาวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 แมวโอ้ยคุณพิมพ์ระดาคุณพิมพ์ระดาคุณทำอะไรครับ
พิมพ์ระดาเองไม่ตกใจเลยเหรอไม่อุทานเลยเหรอ
ผมมันไม่กลัวหรอกจะตัดผมอ่ะกลัวมีดจะบาดมือผมเนี่ยแหละคุณ
ถ้ามันจะเอามรดกมันก็จะทำเป็นอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจซวกเลยอะ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเอาเลยครับคุณพิมรดาโกนหัวโกนสมองโกนสมองตัวเองออกไปเลยก็ได้ครับ
อุ้ยนี่คุณด่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ด่า
อันนี้เออ
บูลลี่
บูลลี่คุณมาริพรเขาเรียกว่าบูลลี่บูลลี่จะมูลี่อะไรล่ะโอ้โหอ่ะ คะแนนโอเคนี่แล้วผมก็เอาชา NESTEA มิกเบอร์รี่ไปทำเป็นน้ำแข็งที่จะมาทำบิงซูให้คุณกินนี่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 โอ้โห
โอ้ย
พร้อมครับนี่อันนี้คือเครื่องทำบิงซูของผม โอ้ย
โอ้ย โอ้ย้
โอ ยโอ้ยเป็นไงครับคุณบิงซูเกล็ดหิมะของผม
โอ้ย อืม
โหสุดยอดอ่ะจริงๆนี่ครับแล้วผมก็จะประดับด้วยน่ากินกว่านี้แบบไม่มีอีกแล้วอ่ะคุณ
โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่เมนูชา NESTEA มิกเบอร์รี่บิงซูของผมให้ดูหมุน dolly ให้ดูอ่า คุณลองชิมครับ
ทำเมนูเนี้ยไม่ต้องรอคือกินได้เลยอ่ะ
คือถ้าใครแบบว่าเหนื่อยร้อนหรือแบบอากาศมันร้อนมากไม่ไหวแล้วเมนูนี้จะช่วยคุณได้ผลไม้กับชา NESTEA มิกเบอร์รี่มันจะเข้ากันมาก
รายการ รายการ
อร่อยจนต้องอุทานว่าอร่อยจนต้องอุทานว่า
เผือฟันเผือฟันเผือฟัน
เดี๋ยวโห ชงให้อย่างเข้มเลยบอกเสียวฟัน ไหนผมลองชิมเมนูผมหน่อยดิ อื้อหือ อืม
กูดิ
พูดดิพูดดิ
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้ยร้ายกาจมากร้ายกาจมาก
เป็นไงบ้างเมนูนี้
ขายเลยไหม pre-order เลย
เปิดร้านได้นะพี่มีทุนแสนหนึ่งก็นี่
ว่า
เงินพิมพ์ระดาเอง
ทุกคนอยากกินเมนูที่ผมทำแบบนี้ไหมเดี๋ยวผมไปทำให้กินถึงบ้านผมไปทำให้กินถึงบ้านเลยอ่า
อืม
เป็นไงครับ นี่ให้กี่กะโหลก
ให้เลย เก้าจุดห้า แล้วอร่อยกว่าที่ออกไปกินข้างนอกอีกไม่ต้องมีต้มน้ำตาลไม่ต้องมีต้มน้ำเชื่อมไม่ต้องมีไซรัปหนึ่งซองชงได้สองแก้วที่สำคัญคือกินแล้วไม่อ้วนเพราะว่าแคลอรี่ต่ำและเป็นเครื่องดื่มทางเลือกเลยทุกคนเลือกกินเลือกใช้แล้วเราจะได้มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะคะได้ไอติมแล้วนะคะเอาลองเลยไหม
ที่เมื่อกี้ที่ผมชิมของผมไปของคุณไม่มีทางเทียบติดชัวร์ นี่ผมเอาสตรอเบอรี่ดีกว่า
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยความสามารถตัวเองว่าทำได้ขนาดนี้ได้ยังไง
คุณถือไว้ก่อนคุณเอาอันนี้ไปคุณเอาพีชไป อ่า
อุ้ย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 กีวีทุกคน
นี่ครับ
อุ้ ย
ชิมก่อนดีกว่า
น่ากินมาก หืมดูสิ กำลังแบบว่าพอดีมากๆสดชื่น
กัดโดนเนื้อแบบสตรอเบอรี่แข็งๆแล้วแบบอร่อยมาก
ไม่ ได้เลยนะได้มากอันนี้สิบให้สิบจริงๆ
คือไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเลยคือแบบมันอร่อยด้วยตัวของมันเอง
อย่างเปรี้ยวกำลังดีหวานกำลังโดนคือใครอยากชอบกินเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเหมือนชามะนาวจริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะกำลังดีเลยคือทุกคนเอางี้ไปทำกันดูมันง่ายมากนะทุกคนไปหาซื้อได้เลยตามร้านค้าทั่วไปห้างชั้นนำหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นน่าจะมีเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือใครทำเมนูใหม่ๆเด็ดๆหรือว่าแปลกๆหรือว่าทำเหมือนเราปาดคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะคะปาดรูปมาให้ดูหน่อยส่งมาดูหน่อยว่าใครทำอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเราจะเอาเงินแค่แสนเดียวเหรอ เอาเงินแค่แสนเดียวเหรอ มึงอยากได้เพิ่มอีกแสนวะ
ทำไมอ่ะมึงมีวิธีอะไรวะ
กูบอกความลับมึงให้ได้ มันด่ามึงแน่มึงได้ตังค์เพิ่มเลยความลับเนี้ยถ้ามันรู้ยังไงก็เสียแสนนึงอะยังไงก็เสียแสนนึงอะ
เมื่อกี้เหลือแสนหนึ่งใช่ไหมอ่ะไว้แสนหนึ่งพี่ป้อมแสนอีกแสนแสนอีกแสน เล่ามาเล่ามา อ่ะเล่ามาเล่าเล่ามาเล่ามา อ่ะเล่ามา อ่ะเล่ามา
กูให้มึงอีก แสนหนึ่งแล้วมึงไปไกลๆกูแล้วมึงไปไกลๆกูเลย
รายการ ไม่เล่าเลยเอามาเล่า
อ้าวโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมหน้าร้อนแบบนี้ใครมีเมนูที่แบบดับกระหายคลายร้อนลองมา sharing กันเดี๋ยวเราจะได้เอาไปทำบ้างว่าหน้าตาเมนูมันจะน่ากินขนาดไหนคลิปนี้เราไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นอะไรกันอีกเดี๋ยวเจอกันไปแล้วบาย
Burning the bridge that keeps us.